สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบอลยุทธคาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีไฟข้าวหลามตัดมานำเสนอนะคะคันนี้เลยค่ะ สีขาวมุกนะคะแม็กนะคะเป็นตัว CE 28 นะคะเบาะคันนี้เป็น Recaro เบิกใหม่นะคะ ลูกค้าคันนี้เปิดตัวราคาอยู่ที่ 299,000 นะคะคันนี้ผ่อนเบาๆนะคะ เดือนละ 6,000 บาทค่ะ 6 ปีนะคะคันนี้ออกรถ 29,000 นะคะ ลูกค้าสีขาวมุกนะคะรถสวยมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ สอบถามได้ เอกสารครบวันเดียวทราบผลนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยค่ะ เต็นท์อยู่ซอยเสรี 64 เต็นท์อยู่ซอยเสรีไทย 64 มีนบุรีนะคะ สนใจเข้ามาดูรถได้ค่ะ รถสวยมากไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย